ทางมาที่นี่ ไม่นับถึงการเดินทางเข้ามาการค้าขาย ไม่นับถึงเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่ง ของความกตัญญู เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของความเสียสละอยู่ที่ปัตตานี ต้องขอขอบคุณ ทางมูลนิธิปอเต็กตึงในการที่จะอัญเชิญเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเป็นส่วนหนึ่ง ในการ สร้างการรับรู้ในการเป็นที่เคารพบูชา เพราะมันคือความสวยงาม เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความกตัญญู ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เกิดที่ปัตตานี สิ่งเหล่านี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย นั่นคือ มาจากความรัก ความสัมพันธ์ ความผูกพันที่มายาวนาน วันนี้เช่นกัน ไม่ว่ามูลนิธิหรือสมาคมผู้ประสบภัย ทุกๆสถานการณ์ ทุกๆวิกฤต เราจะเห็นท่านเสมอ เห็นท่านก่อนใครด้วย ท่านมาตั้งแต่เกิดเหตุ กลางเหตุท่านก็ยังอยู่ ปลายสุดท้ายของเหตุท่านก็ยังอยู่อีกนี่คือพลังยิ่งใหญ่ของท่าน วันนี้ปัตตานีไม่มีอะไรจะตอบแทนบุญคุณของพวกท่านได้ มีอย่างเดียวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ มีอะไรจังหวัดยินดี ขอสนับสนุนในทุกกิจกรรม เพราะกิจกรรมเหล่านี้ล้วนจะนำพาไปสู่ คุณภาพชีวิต ความสุข การอยู่ร่วมกันบนการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การเคารพซึ่งกันและกัน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ ในหัวใจผู้ว่าคนนี้ ตลอดเวลาที่ทำงาน ได้รับความเมตตามาตลอดอย่างต่อเนื่อง สมัยเป็นข้าราชการตัวเล็กๆก็ได้รับความกรุณาจากเฮียฟุ้งตลอดเวลา ไปอยู่นราธิวาสทุกคนให้ความเมตตา ไปอยู่พัทลุงก็ได้รับไปอยู่ระนองก็ได้รับนี่คือเราก้าวข้ามในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาหน้าตา แต่เราคือมนุษยชาติเดียวกัน ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับโอกาสนี้ ขอขอบคุณกับท่านประธานมูลนิธิที่ได้รับปากเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับจังหวัดปัตตานี เราไม่มีค่าจ้างใดๆกับความเสียสละในครั้งนี้ ขอขอบคุณกับบรรดาพี่น้องสมาชิกอาสาสมัคร ผมเชื่อว่าวันนี้ความปลอดภัยมาแล้ว เพราะทุกพื้นที่ที่ท่านไม่ปลอดภัย ท่านมักจะเป็นคนแรกเสมอ ของในแต่ละเหตุ มาแล้วว้าวปอเต็กตึงมาแล้วมาแล้ว อยู่ที่แรกเสมอ นี่คือความยิ่งใหญ่ของท่าน นี่คือพลังของท่านจริงๆ แล้วเครือข่ายของท่านเข้าสู่ทุกจุด ทุกพื้นที่กระจายไปทั่วและเข้าเร็วทันการด้วย นี่คือความเป็นจริง สิ่งที่เป็นประจักษ์พยานที่ผ่านมา แล้วเชื่อว่าในอนาคตก็จะคงอยู่เช่นนี้ตลอดไป ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วในอนาคตปัตตานียังต้องขอรับการสนับสนุนจากท่านอีกหลายๆกิจกรรม ยังมีอีกหลายๆกิจกรรมที่เราจะต้องขอความร่วมมือ แล้วก็ขอการสนับสนุนจากพี่น้องอาสาสมัครทั้งหลายที่อยู่ณที่แห่งนี้รวมทั้งข้างนอกด้วย ต้องขอขอบคุณบูชา ขอให้สิ่งเหล่านี้ได้คุ้มครอง ได้นำพาความปลอดภัย ได้มาความพาความสุขภาวะร่างกายกำลังใจที่เข้มแข็ง พลังอำนาจแห่งความเสียสละมักจะยิ่งใหญ่เสมอ แล้วก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องขอขอบคุณกับความเสียสละอีกครั้งหนึ่งที่ท่านกล้าเป็นหน่วยหน้าลงมาปัตตานีวันนี้หลังจากเราก้าวผ่านโควิดมาแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและขอเปิดการประชุมใหญ่สามัญสมัยที่ 16 ครั้งที่ 2 และปี 2566 แล้วก็หวังว่า 67 ก็คงจะเป็นที่นี่อีกสักครั้งสองครั้งต่อไปขอบคุณค่ะ